Yeah. โตมากับดินไม่ได้บินแต่ก็ดังเหยียบพื้นทุกก้าวสร้างทางให้มันพัง ใจมันฮิปฮอปเป็ดหน้าเหมือนละครังเปิดลำโพงดังดังให้โลกนี้มันสั่น Yo โตมากับดินกลองแน่นเหมือนหัวใจโตมาด้วยไฟไม่มีวันจะถอยไปเสียงกูดังปังปังเหมือนดินมันแตกไงใครจะมาหยุดก็หยุดไม่ได้ อ่ามาจากซอยเล็กๆแต่ใจใหญ่เกินใครฝันอยู่บนเวทีไม่นี่คือชีวิตใหม่เหงื่อมันไหลแต่ไฟไม่ดับทุกคำที่ฟังกูใส่แบบจัดจัด yeah เบสมาแล้วกลองมาแล้ว หัวใจเต้นไปพร้อม beat แล้ว เด็กบันต้นโตมากับดินแต่ flow ของกูแม่ง world class win yo โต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 มากับดินไม่ได้บินแต่ก็ดังเหยียบพื้นทุกก้าวสร้างทางให้มันพัง ใจมันฮิปฮอปเป็ดหน้าเหมือนละครังเปิดลำโพงดังดังให้โลกนี้มันสั่น Yo โตมากับดินกลองแน่นเหมือนหัวใจโตมาด้วยไฟไม่มีวันจะถอยไปเสียงกูดังปังพังเหมือนดินมันแตกไงใครจะมาหยุดก็หยุดไม่ได้ เสียงเพื่อนตะโกนบนข้างเวทีกูบอกจะไม่หยุด กูบอกจะไม่หนีชีวิตมันครุขระแต่กูก็ยังยืนบนกองดินตรงนี้กูก็ยังแรปยืน ไม่ต้องหรูหราไม่ต้องขับเบนซ์ใจมันเต็มร้อย flow มัน hardcore แรงเส้นเด็กดินก็คือเด็กจริง ใส่ใจลงไปทุกคำที่กู sing Yo โตมากับดินไม่ได้บินแต่ก็ดังเหยียบพื้นทุกก้าวสร้างทางให้มันพังใจมันฮิปฮอปเป็ดหน้าเหมือนละครังเปิดลำโพงดังดังให้โลกนี้มันสั่นโตมากับ